สวัสดีครับเด็กๆทุกคนครับผมเอาละวันนี้พี่ที่จะมาสอนน้องๆเรื่องนี่เลยลูก few little much แล้วก็ many ลูกอย่าลืมนะลูกอย่าลืมอ่านออกเสียงตามพี่อาร์ตี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าดูอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อนะลูกมันน่าเบื่อมันน่าเบื่อนะครับก็ออกเสียงตามด้วยมาดูกันลูก few little เด็กๆดูสีก่อนนะลูกสีเดียวกันมันจะแปลเหมือนกันนะครับแปลเหมือนกันลูก few กับ little แปลว่า น้อยส่วน much กับ many มันจะแปลว่า แน่นอนก็ตรงข้ามกับน้อยคืออะไร มากนั่นเอง มากกับน้อยนะลูกมาดูกันสีเดียวกันแปลเหมือนกันคำถามคืออ้าวพี่อาร์ตี้ครับแล้วมันจะต่างกันยังไงเนี่ย few กับ little ถ้าแปลว่าน้อยเหมือนกันแล้วมันต่างกันยังไง much กับ many แปลว่ามาอะไรเนี่ยมากกอไก่หายไปไหน <laughs> พี่ตี้ลืมดูนะครับ I'm sorry จักรจี้หัวใจ much กับ many แปลว่ามากแล้วมันต่างกันยังไงมาจะบอกให้ฟังลูกเรื่องนี้ง่ายมาก ดูปากพี่ตี้ง่าย มากนะครับอ่ะ <coughs> few กับ little นะครับก่อนอื่นลูกแปลว่าน้อยทั้งคู่เลยแต่ว่า few จะใช้กับนามที่นับ ได้ในโลกใบนี้ของเราจักรวาลใบนี้ของเราอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ อะไรนับได้บ้าง ใช้ few ทั้งหมดเลยลูก chairs เก้าอี้ เดี๋ยวไปที่ปรับภาษากันอีกโอเค chairs เก้าอี้ก็นับได้นะครับ stars ไหนๆก็พูดถึงจักรวาลแล้วก็เอาดวงดาวแล้วกัน stars นะครับ few นับได้ children แปลว่าอะไรลูก children เด็กๆหลายคนเห็นไหมลูกก็นับได้นะครับใช้ few นะลูกเห็นไหม แปลว่าอะไรแปลว่า little นะลูกน้องก็รู้แล้วถ้าเกิด few นับได้ little ก็ต้องทำไมเอ่ยyes นับไม่ได้นะครับผมพี่อาร์ตี้ครับอะไร คือนับไม่ได้ นับไม่ได้ก็คือ นี่คือพี่อาร์ตี้ถามเองตอบเองนะครับ ก็คือพวกของเหลวลูกพวกของที่มันผงผง อะไรอีกอะของที่มันมากเกินไปที่จะนับนะครับเช่นทรายบนหาดทรายลูกใครจะไปนับใช่ไหมเส้นผมใครจะไปนับข้าวสารที่เรากินใครจะไปนับนะครับผมไหนๆก็พูดถึงข้าวแล้ว rice hair sand hair ผม sand ทรายโอเคเห็นไหมลูกนับไม่ได้ใช้อะไร little ถ้านับได้ใช้อะไร few นะครับผมมันต่างกันแบบนี้นั่นเองนะครับคราวนี้ลูกมาดูเด็กสงสัยไหมลูกแป๊บหนึ่งนะทำไมพี่ที่เติม s ที่ chairs เติม s ที่ stars ดวงดาวด้วยลูกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้ามันนับได้ มันจะต้องเติม s ได้นะลูกอ่ะอ่ะพี่อาร์ตี้ครับทำไม children ไม่เติม s ด้วยล่ะครับพี่ มันไม่เติม s นะลูก ผีมากเลย เพราะว่าอะไร มันเติมไม่ได้ เพราะว่า children มันเปลี่ยนรูปไปแล้ว มาจากคำว่า child แบบนี้ไงลูก child แล้วเปลี่ยนรูปเป็น children นะลูก อันนี้ใครงงเรื่องนี้ลูกพี่อาร์ตี้สอนไปแล้วนะครับ ในคลิปแรกๆลูกอย่าลืมไปเปิดดูก่อนนะ ใครงงลูกใครงงนะ ใครไม่งงเก่งมาก very good มาก ต่อไปคราวนี้ลูก much กับ many ล่ะ เออ much กับ many ล่ะ มันแปลว่าอะไรเหมือนกันเมื่อกี้ มากใช่ไหมลูก แล้วมันต่างยังไงรู้ไหม much ใช้กับนับไม่ได้ลูก ส่วน many ก็นับได้นะครับ Much much milk นมนับไม่ได้ลูก นมเป็นของเหลวนะ much milk อะไรอีก much sugar น้ำตาล เห็นไหมลูก เป็นผงผงนับไม่ได้นะ แป้งลูกแป้ง แป้งทาหน้า เออ ใครรู้ศัพท์เพราะว่าแป้งลูกเก่งมากเลยนะ พี่ที่ขอ spoil ให้ pow อะไร pow อะไร powder อ้าว power อะไร powder แป้งลูกนับไม่ได้นะ powder ต่อไปลูกนับได้ก็คือใช้ many ไง เยอะแยะสมดลูก หมาแมว อะไรอะ dog เหรอ เออ เยอะแยะสมด dogs cats อย่าลืมเติม s ด้วยลูกเห็นไหม cars ถ้านับได้มันต้องเติมอะไรได้นะ เติม s ได้นะครับเนี่ยลูกเสร็จแล้วแค่นี้เองเห็นไหมเออ ง่ายมากแค่นี้เองนะครับ ไปพี่ดีมีเกมให้เล่น เอา few กับ little ไปเติมก่อนลูก ทั้งคู่แปลว่าน้อยเหมือนกันนะลูกนะ ไอ้คำว่าน้อยอ่ะ มันก็มีมากกว่าสองอันขึ้นไปอยู่แล้ว เออพอเราน้อยไง มีน้อยนะเนี่ยเหมือนแม่ถามว่า ลูกแอปเปิลมีกี่ผล มีน้อยอ่ะแม่มีแค่สามลูกเอง เห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยลูก ถึงมีน้อยก็จริงนะ แต่มันก็ต้องมีมากกว่าหนึ่งอันอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ oranges ส้มลูกใช้ few หรือ little เอ่ย few เพราะว่าลูก เพราะว่าส้มส้มว่ะ เพราะว่าส้มมันนับได้นะครับ นับได้ใช้ few ลูก นับไม่ได้ใช้ little นะ ต่อไปลูกมาดู cars cars รถยนต์ แน่นอนก็หนึ่งคันสองคันเนาะ นับได้ก็ใช้ few จัดไปนะครับ milk milk นมลูกนับไม่ได้นะของเหลว ใช้ little milk มีนมอยู่นิดเดียวเองแม่ไปซื้อเพิ่มแล้ว money แปลว่าเงินลูก เงินนับได้หรือเปล่า spoil เลยเงินนับไม่ได้นะลูก little นะครับ อันนี้พี่ตี้สอนแล้วนะลูกสอนแล้วนะ ใครใครงงๆนะลูกนะพี่ตี้ลองกลับไปเปิดดูคลิปแรกๆนะครับผม อันนี้พี่ตี้อธิบายไว้แล้วลูกว่าทำไมนับไม่ได้เงินนะ water นับไม่ได้นะลูกก็ little จัดไป little เยอะจังเลย keys กุญแจลูกอุ้ยเติม s ด้วย เติม s นี่คือนับได้อยู่แล้วนะครับ ใช้ few ไปเลยจัดไปนะครับงงไหมลูก ไปต่อไปต่อถ้าไม่งง คราวนี้ much กับ many บ้าง มันแปลว่ามากมายทั้งคู่เลยลูก แต่มันต่างกันไงแล้ว much ใช้กับ noun นับไม่ได้ many ลูกนับได้นะครับลูกระวังสับสนนะ ใครสับสนอยู่ลูกทวนก่อนเลยเร็ว much นับไม่ได้ many นับได้ลูกทวนก่อนเลยนะ ทวนก่อนเลย oranges ส้มนับได้ก็ใช้ many นะลูกก็ยังอยู่ในโจทย์เดิมๆนะลูก เพราะว่าพี่ต้องการให้มันลิงก์กันเชื่อมโยงกันลูกของความเข้าใจของเรา ให้มันเข้าใจกันรู้ว่า ถ้าเกิดเรื่องที่แล้วมันเป็นแบบนี้ งั้นแปลว่าเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับผม cars รถยนต์ลูกเติม s นับได้ก็ many จัดไปนะครับ ลองดูพี่ลูก milk ง่ายมาก น้องลองตอบก่อนที่พี่ที่จะเฉลยที่ลูก milk นับไม่ได้นะครับ ใช้ much นะครับผมอย่างที่พี่ที่เคยบอกไปลูกหลายคลิปที่แล้วนะว่า ถ้าอยากจะทำก่อนที่พี่ที่จะเฉลยเนี่ยก็ให้หยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะลูกนะ ไม่ต้องกลัวนะ ดูวิดีโออยู่นะลูกนะ ก็สามารถหยุดได้ทุกเมื่อนะลูก เบื่อก็หยุดเรียนเสร็จก็หยุด จะกินข้าวก็หยุด ไม่อยากดูก็หยุดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกต้องดูนะต้องดูนะ จะได้มีความรู้ใช่ไหมลูก money เงิน เงินนับไม่ได้ใช้ much จัดไปนะครับ water น้ำลูก น้ำนับไม่ได้นะครับ ก็ much จัดไปนะครับ much water เห็นไหมลูก much water keys กุญแจก็นับได้ลูกเห็นไหมเติม s สักขนาดนั้นนะ นับได้นะครับผม many จัดไป many many keys อย่าลืมออกเสียงตามด้วยลูกนะ เวลาพี่ตี้ออกเสียงคำอะไรนะ ออกเสียงตามเพื่อนนะครับผม สุดท้ายโอ้มีรูปภาพชอบมากเลยนะครับอ้าวล่ะพี่ตี้มีเกมให้เล่นลูก เกมอีกแล้วเอามาดูกัน คราวนี้จะให้เติมทั้งหมดเลย few little กับ much และ many ลูก มาดูกติกาก่อน เด็กๆเห็นจำนวนไหมลูก ที่มี 4 มี 8 มี 5 นี่เห็นไหม6 3 แล้วก็ 10 เนี่ยจำนวนมันจะบอกน้องว่ามากหรือน้อย ถ้าเกิดมี 1 อันถึง 4 อัน แปลว่าน้อย ถ้ามี 5 อันเป็นขึ้นไป เป็นขึ้นไปว่ะ ถ้ามี 5 อันขึ้นไปถึง 10 เลย ถือว่ามาก ถือว่าเยอะ ถ้าน้อยก็ใช้ few หรือ little ลูก ถ้าเกิดนับได้ใช้ few นับไม่ได้ใช้ little นะครับ ส่วนถ้าเกิดมากมายก็มาดูกันว่าจะใช้ much ที่นับไม่ได้ หรือใช้ many ที่นับได้นะลูกลูก มาถึงจุดตรงนี้ลูก ดูพี่ตี้มาตรงนี้ สบตาพี่ตี้ดูลูกตอนนี้ ใครเริ่มงง ตอนนี้ใครเริ่มงงลูกใจเย็นๆก่อนพี่ตี้เข้าใจเลย เข้าใจเลยลูกใจเย็นก่อน ว่าเราอาจจะยังไม่แม่น ให้ ไปดูย้อนดูซ้ำๆก่อนลูกว่าเมื่อกี้มันต่างกันอย่างไรแล้วลูกอันนี้สำหรับคนที่งงนะลูกนะแต่ใครไม่งงครับพี่อาร์ตี้ผมไม่งงครับผมเข้าใจเลยครับรีบๆทำเลยรีบๆทำเลยอะไรเงี้ยอ่ะได้ลูกมาจัดไปเดี๋ยวถ้าใครงงไม่ต้องกลัวลูกแบบที่จะสอนให้น้องทำทีละข้อไปอย่างช้าๆนะลูกอ่ะมาดูหนูก่อนลูกอันดับแรก อันดับแรกดูจำนวนก่อน หนึ่งให้ดูจำนวนก่อน มีสี่ตัวลูกมาดูซิมีสี่ตัวแปลว่าทำไมลูกนี่ใช้ few หรือ little แล้วล่ะ ก็ไปดูว่าหนูมันนับได้ไหม หนูมันก็นับได้ลูกหนึ่งตัวสองตัวใช่ไม่ใช่นับได้ก็ใช้อะไรลูก few หรือ little ละ จำได้ไหมเอ่ย few นะครับผมนับได้ก็ใช้ few ลูกจัดไป ต่อมามาดูนมกันลูกมาดูนมกันมาถึงนมกล่องนะ นมอ่ะ6 อันเยอะหรือไม่เยอะ เยอะถ้าเยอะก็มาเราจะไปหา much กับ many กันลูกนมนับได้ไหม นับไม่ได้นับไม่ได้ใช้ much หรือ many ละ much นะครับ พี่ดีกำลังกดอยู่ much ลูก เดี๋ยวลูกทำไปเรียนทำไปหรือยังเอามาดูค้อนของพี่โท บ้างอุ้ยมีตั้ง8 อันเลยในความเป็นจริงมีอันเดียวเองนะ8 อันเยอะไม่เยอะ เยอะอ่ะจะเลือกใช้ much กับ many แล้วลูกค้อนเนี่ย นับได้หรือไม่ได้ ง่ายมากนับได้สิลูกนับได้ใช้ much หรือ many แล้ว many นะครับโอ้ยง่ายง่ายน้ำแข็งอะลูกอะดูก่อนนะจำนวนเท่าไหร่3นะครับผม3ก้อนละลายเลยเห็นไหมลูก3ก้อนนี้น้อยเนาะใช่ไหมลูกอ่ะเราจะไปหา few กับ little แล้วนะ แยกบ้านอยู่บ้าน few กับบ้าน little คิดว่าน้ำแข็งใช้ few หรือ little ใช่ครับนับไม่ได้ก็ใช้ little นะลูกน้ำแข็งมันละลายลูกมันนับไม่ได้นะ ต่อไปลูกอันนี้เด็กๆมี5 คน5 คนเยอะไม่เยอะ นี่ถือว่าเยอะแล้วลูก much หรือ many แน่นอนเด็กๆก็ต้องนับได้ลูกเราไม่ใช่ผีนะเราเป็นคนเราจับต้องเนื้อได้ลูก เราไม่ตายทีนะ อ่ะนับได้ใช้ many นะครับ ต่อไปขนมปังลูกมี10 อันเลยเยอะแน่นอนอ่ะไม่ much ก็ many แหละงานนี้นะครับผมคำถามคือ ขนมปังนับได้ไหม ขนมปังนับได้ไหม ติดลองตอบในใจก่อนลูกขนมปังนับได้ไหม เฉลยนะ ขนมปังนับไม่ได้ครับโอ้ใครตอบถูกแปลว่าเก่งมากลูกพี่ที่เคยสอนไปแล้วด้วยนะครับผมเอาละ much นะครับใช้ much นะลูก เรียบร้อยลูกเสร็จแล้วนะครับผมนะครับเรื่องนี้ลูกอาจจะว่ามันมีหลายตัวอย่าลืมไปทวนลูกนี่หน้านี้เลยสไลด์นี้ลูกอย่าลืมไปทวนนะใครยังไม่เข้าใจใครยังบอกว่าพี่ที่ครับผมยังงงนิดนึงอะไรเงี้ยอ่ะก็อย่าลืมลูกกอวิดีโอพี่ที่ไปดูซ้ำๆได้นะให้พี่ที่พูดซ้ำๆให้มันจำเข้าไปในหัวลูกนะครับผมส่วนใครที่จำได้แล้วพร้อมลุยเรื่องต่อไปก็ เตรียมตัวไปเจอกันกับคลิปต่อไปได้เลยนะครับไปก่อนครับบ๊ายบาย